เอเจนซี่ลักษณะนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าให้ห่างไกลส้น ใช้คำนี้บอกเลยว่าวิธีการนี้เนี่ยมีแต่หลอกเอาตังค์มีแต่หลอกเอาตังค์มีแต่อย่าทำ SEO แบบนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ถ้าคุณกำลังจะทำ SEO ให้กับธุรกิจเว็บไซต์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ถ้าไม่ฟังสิ่งที่ผมพูดรับรองว่าช้าแน่ๆ สวัสดีครับผม JAY Funnel สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันเรื่องนี้ว่าทำแบบไหนให้ผลลัพธ์ SEO ของเรานั้นไม่ช้าสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ เราลองมาดูกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่าในแบบปกติที่ทั่วๆไปเวลาเราทำเนี่ยมันเป็นยังไง อันนี้ก็เล่าจากเคสจริงเนาะให้เห็นตัวนี้ก่อน ปกติก็เป็นไทม์ไลน์ที่เราทำอยู่แล้ว ให้สังเกตใน part ของ on page อันนี้ก็คือ on page คือปกติเนี่ยใครที่เคยจ้างเอเจนซี่ทำ SEO เนี่ยเราจะเจอการลงบทความ ซึ่งต้องบอกว่าการลงบทความเนี่ยเป็นการทำ on page ที่ถูกต้องอยู่แล้ว แต่ถามว่าทำไมมันช้า อย่างสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ปกติเราจะมีการซอยย่อยอย่างในกรณีนี้ก็จะเป็นการยกตัวอย่าง อย่างในไทม์ไลน์ตัวนี้เนี่ยก็จะพูดถึงว่าเดือนละ ห้า บทความต่อเดือน อันนี้แหละคือ point เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าสมมติเราลง ห้า บทความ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  หนึ่ง ปีมันจะเท่ากับ หกสิบ บทความ ซึ่งก็เป็นวิธีการที่ถูกแล้วก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันช้า หกสิบ บทความเนี่ยคุณลองเราลองนึกถึงว่าสมมุติมาในเดือนที่ เจ็ด ที่ แปด แล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผลลัพธ์ของเดือนที่ เจ็ด เดือนที่ แปด ก็ต้องรออีกประมาณ สามถึงสี่ เดือนถ้าเป็นเว็บไซต์ใหม่ ซึ่งพอยิ่งลงเดือนที่ สิบเอ็ด เดือนที่ สิบสอง เนี่ยผลลัพธ์ของเดือนที่ สิบเอ็ด สิบสอง ก็จะต้องรออีกประมาณ สาม เดือนนะครับ อันนี้ก็เราพูดถึงกรณีที่เว็บไซต์ใหม่นะตีไว้ สาม เดือน ซึ่งอาจจะไวกว่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยพอใช้วิธีนี้เนี่ยผลลัพธ์มันจึงช้าแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องทำอย่างไร เดี๋ยวเราลองมาดูกันวิธีการที่ทำให้ผลลัพธ์เร็วขึ้น สิ่งที่จริงๆแล้วมันควรจะเกิดขึ้นก็คือ อย่างแรกเลยเราจะต้องมารู้ keyword ทั้งหมดของเว็บไซต์เราก่อน สิ่งสำคัญก็คือเราต้องมี list ของ keyword ก่อน คือจริงๆแล้วในในหนึ่งเว็บไซต์อะครับ คุณรู้ไหมว่ามันสามารถติด keyword เนี่ยได้มากกว่า หนึ่งหมื่น keyword ซึ่งมันอาจจะเป็น keyword ในเชิงข้อมูล แล้วก็ในเชิงการซื้อขายในภาษาหลักผมเรียกว่า information keyword กับ commercial keyword เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเราก็ต้องมี list list ในส่วนที่นี้เนี่ยก็ต้องมีข้อมูลว่า keyword ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตีไว้สัก หกสิบ keyword สมมติถ้าเราตีว่าหนึ่ง keyword เท่ากับ หนึ่ง บทความเนี่ยครับ แปลว่าในที่นี้เราจะรู้แล้วว่าเรามี keyword อะไรบ้างยิบย่อยที่เราต้องการทั้งหมด หกสิบ อันนี้ขอตีไว้ที่ หกสิบ ก่อนนะ ซึ่ง หกสิบ เนี่ยก็ถือว่าได้ลูกค้ามาค่อนข้างเยอะละ ทีนี้พอใช้วิธีการนี้ครับ สิ่งสำคัญก็คือจากที่เราจะมาทำแบบนี้เนี่ยผมใช้วิธีการใหม่ วิธีการนี้เราเรียกว่าวิธีการจัดเป็น timeline workflow ก็คืออะไร เดือนที่ หนึ่ง ถึงเดือนที่ สาม วางไปเลยว่า หนึ่งถึงสาม เนี่ยจะเป็นเรื่องของ on page ที่เป็นบล็อก จากที่ต้องมาทำ สิบสอง เดือนนะครับ ในมุมของเราเนี่ยสมมุติเราลงทั้งหมด หกสิบ ใช่ไหม หกสิบ บล็อกภายใน สาม เดือน ผลลัพธ์เนี่ยมันจะมาเกิดผลลัพธ์แบบจริงๆเนี่ยตั้งแต่เดือนที่ หก เป็นต้นไปอ่ะแบบนี้ เพราะฉะนั้น traffic ที่เกิดขึ้นมันก็จะเป็น traffic ที่ค่อนข้างที่จะทันที ผลลัพธ์ของตรงนี้เนี่ยจากที่ว่ามันจะค่อยๆขึ้นมา อาจากของเดิมนะ ค่อยๆขึ้นมาในเดือนที่ หก เดือนที่ สิบสอง แล้วก็พุ่งไป สิบสอง ผลลัพธ์ตัวใหม่เนี่ยมันจะขึ้นมาแบบเดือนที่ หกเนี่ยเริ่มขึ้นมาละ กราฟมันจะเป็นลักษณะนี้ อันนี้กราฟ traffic นะครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการลงตัวบล็อกที่เรา list มาแล้วทั้งหมดภายใน สาม เดือนเนี่ยได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่ามาก และในลักษณะการทำแบบนี้ผมพิสูจน์มาแล้ว ทีนี้ถ้าจะให้ดูผลลัพธ์ตัวเคสจริงเนี่ยขอยกตัวอย่างเว็บไซต์ at home at home เนี่ยเป็นเคสที่ผมและทีมงานรับมา แล้วเรามี เค พี ไอ ที่เราต้องการที่จะลุทะลุณตอนนั้นนะครับ ซึ่งวิธีการเราใช้วิธีการว่าเราอยากที่จะทำให้เสร็จไปเลยในตัวบทความทีนี้เดี๋ยวมาดู Traffic ดีกว่า โอเค เว็บไซต์นี้เราได้ไปทำมาตั้งแต่ในเรื่องของการสร้างเว็บไซต์ใหม่เลยนะครับ ดีไซน์ใหม่ ตัวนี้ก็ยังเป็นดีไซน์เดิมนะ แล้วก็ทำเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับ สอง ปีที่แล้วเนี่ยทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม เท่าที่ผมมาเช็คเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการทำ SEO อะไรเพิ่มเติมนะครับตอนนั้น โอเค ทีนี้นี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเมื่อในช่วงของปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนั้นเนี่ยโปรเจกต์อยู่ที่เดือนพฤษภาคมนะครับ แล้วก็ดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ในช่วงนั้นเนี่ย traffic เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองพัน สองพัน สามพัน ประมาณนี้ แล้วก็สามารถที่จะทะลุเป้าภายใน หก เดือนได้ เดือนที่ สอง เดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่ สามพันห้าร้อย และเริ่มมาแตะหลักหมื่นในเดือนในเดือนที่ แปด นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะใช้เวลาประมาณ หก เดือน สังเกตในเรื่องของการ leverage ในการขยายจากจากเดือน เก้า หมื่นสี่พัน เดือน สิบ เป็น สามหมื่น เริ่มเพิ่มขึ้น สอง เท่า แล้วจาก สอง เท่าก็ขยายเป็น สอง เท่าอีกจาก สามหมื่น เป็น หกหมื่น จาก หกหมื่น เป็น เก้าหมื่น อ่ะอันนี้เริ่มลดลงมาประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าประมาณนี้จาก เก้าหมื่น อ่ะ หนึ่งแสน ปาไป แสนสี่ นะครับ แล้วก็ณปัจจุบัน traffic ก็ยังคงคงที่อยู่ประมาณ สองแสน เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากให้เห็นก็คือไอ้ช่องตรงนี้แหละมันเป็น part ของว่า สมมุติเราใช้วิธีการซอยย่อยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะค่อยๆขึ้นนะครับ แต่ว่าวิธีการที่เรารวบมาแบบนี้เนี่ยมันจะสามารถ leverage ได้ทันที อันนี้ก็คือเคสที่ หนึ่ง ว่าถ้าอยากให้ผลลัพธ์ไวแนะนำว่าให้ลง on page ให้ครบทีเดียวเลย ให้ใช้วิธีนี้แล้วจะดีกับธุรกิจของเรา ทีนี้มาดูอย่างที่ สอง ที่ผมเจอบ่อย อย่างที่สองเนี่ยเป็นวิธีการที่ส่วนตัวไม่เคยใช้ แต่ว่าได้ยินมาเยอะก็คือการทำ backlink แบบที่ไม่ทำ on page เลย อันนี้น่ากลัว สิ่งที่สำคัญยังคงมี สาม อย่างที่ผมย้ำมาตลอด โอเค เดี๋ยวมาดูกันมีอะไรบ้าง Site Structure Site Structure คือการวางโครงสร้างเว็บไซต์เราให้สอดคล้องกับ SEO สอง คือ on page backlink โอเค เอาแค่ สาม ตัวนี้ สิ่งสำคัญก็คือถ้าวันนี้เราทำแค่ part ที่ หนึ่ง กับ part ที่ สอง เนี่ย traffic ก็พุ่งแล้ว traffic มาแล้ว แต่สิ่งที่สิ่งที่เจอเนี่ย บางที่ให้ service แค่ backlink สำหรับเว็บไซต์ใหม่นะ ซึ่งแน่นอนยิ่งเป็นเว็บไซต์ใหม่และ traffic น้อย สอง ตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้ทำเลย อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าผลลัพธ์ไม่มา เอเจนซี่ลักษณะนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าให้ห่างไกลส้น ใช้คำนี้เอาให้ห่างเลย พยายามห่างจากเอเจนซี่ลักษณะแบบนี้ แล้วเลือกเอเจนซี่ที่เขาใส่ใจในเรื่องของเนื้อหารายละเอียดเว็บไซต์ของเราเพื่อให้เกิดยอดขาย เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอเอเจนซี่ที่ทำ SEO แล้วบอกว่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ม backlink ให้ คุณลองถามเขากลับดูว่าอ้าวแล้วในส่วนของเนื้อหาบทความ keyword อะไรตรงนี้ทำไง ถ้าเขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำอัด backlink ตรงนี้สำหรับบทความให้ ในขณะที่เว็บไซต์ของคุณ traffic ก็ยังน้อยยังไม่มีอะไรมากเนี่ยห่างเลย เชื่อผมในฐานะที่ทำมาหลายเว็บไซต์ทำให้กับธุรกิจตัวเองเนี่ยบอกเลยว่าวิธีการนี้เนี่ยมีแต่หลอกเอาตังค์นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันจากประสบการณ์ที่ทำมาหลายเว็บไซต์ แล้วก็ทำสำหรับเว็บไซต์ที่เป็นในเชิงธุรกิจด้วยนะครับว่าวิธีการที่จะให้ผลลัพธ์ SEO ในปี สองพันยี่สิบสี่ ได้ผล อย่างแรกก็คือทำให้เป็น process คำถามคือพอใน สาม เดือนเนี่ยทำลงบทความไปแล้วทำอะไรต่อ ก็ต่อมาในสิ่งเราทำคือ Optimize Optimize ต่อ จริงๆ Optimize เนี่ยก็สามารถทำได้ยาวๆเลยนะครับ Optimize เพิ่ม backlink อ่ะเริ่มเพิ่ม backlink ได้ละ เริ่มทำในส่วนของ internal link หรือว่าจะเพิ่มบทความ add on blog เข้าไปอีกก็ได้เพื่อที่จะเสริมว่า เฮ้ย โอเค keyword นี้เนี่ยมันมันยังไม่ได้ติดตามแผนนะ คุณอาจจะเพิ่มตรงนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาในการทำ SEO เนี่ยยังมีอีกเยอะ แต่ว่าเราลงสิ่งที่สำคัญไปก่อนในช่วง สาม เดือนแรกตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการนี้แหละคือวิธีการที่ผมแนะนำและผมนำมาปรับใช้ผมเริ่มนำมา test ปรับใช้ในช่วงในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเริ่มมาทำแบบนี้แล้ว แล้วก็ในส่วนของเอเจนซี่ที่ผมดูแลเนี่ยปีนี้ผมปรับให้มาใช้วิธีการนี้ เพราะว่าจริงๆมันเป็นการลงทุนไปก่อนนะ แต่ว่าเรามองว่าเราอยากถ้าเราอยู่กันยาวๆหนึ่งปีเนี่ยเราก็อยากที่จะให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีไปเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่จะทำให้ผลลัพธ์ SEO ในปี สองพันยี่สิบสี่ ของคุณนั้นเกิดผลลัพธ์ได้ไวไม่ช้าชัวร์รับประกัน มี สอง สิ่งนี้แหละที่เราต้องรู้สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาคอนเทนต์ตรงไปตรงมาแบบนี้ในการทำ SEO ให้กับธุรกิจ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ แล้วก็มีคำถามอะไรอยากให้คอมเมนต์มานะ เพราะผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆอยากที่จะรู้ในเรื่องของอะไรบ้างเกี่ยวกับ SEO ถามได้เลยยินดีพร้อมที่จะตอบยินดีพร้อมที่จะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟัง